เอาละครับยังมีคนดีอีกคนหนึ่งเขาไปเก็บเงินได้ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่ไม่ได้ใส่กระเป๋าตัวเองนะเอาไปคืนจนเจอเจ้าของนะครับ
ค่ะ อืม
เอาไปประกาศตามหาจนเจอเจ้าของ ท้ายที่สุดทั้งผู้ที่เก็บได้ทั้งผู้ที่เป็นเจ้าของต่างดีใจทั้งสองฝ่ายนะฮะคือนายจเร
ค่ะ
บุตตสินอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างพี่วินของเราเนี่ยแหละครับ วินวัดภคนีนาถวรวิหารเชิงสะพานซังฮี้เขตบางพลัดกรุงเทพได้ส่งมอบกระเป๋าพร้อมเงินสด ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ยังมีเอกสารสำคัญต่างๆในกระเป๋านะครับให้กับเจ้าของตัวจริงคือนางสาววิไลลักษณ์เกาะกลางพนักงานฝ่ายจัดซื้อโรงแรมทับทิมทองเพลินจิตโดยมีนางสาวจิตผ่องใสศรีวังพลผู้จัดการสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์หรือที่เรารู้จักกันดีสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เนี่ยร่วมเป็นสักขีพยานโดยคุณพี่จเรเขาบอกว่าเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์นะขณะขับขี่รถจักรยานยนต์บนถนนพระรามหนึ่งผ่านแยกจุฬาสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
ได้พบกระเป๋าสตางค์เนี่ยเราเห็นกับตาเลยหล่นลงมาจากรถจักรยานยนต์ซึ่งวิ่งอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
ตัวเองก็พยายามบีบแตรปีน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 
พยายามจะเรียก
เออพยายามจะเรียกกระเป๋าหล่นกระเป๋าหล่นแต่คันหน้าคงไม่ได้ยินก็ขับต่อไปทีนี้ตัวเองก็เลยต้องย้อนกลับมาเก็บกระเป๋าตังกระเป๋าสตางค์นั้น
ค่ะ ค่ะ
เปิดดูเปิดไปเปิดมาคือกลับไปเปิดที่บ้าน
ค่ะ
ไปเช็คดูหน่อยเอ้ยเงินเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าตอนเปิดเนี่ยดูกับลูกสองคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็พบว่ามีเงินในกระเป๋าเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท
ค่ะ
แล้วก็เจอภาพของเด็กชายคนหนึ่งก็เลยคิดว่าเจ้าของกระเป๋าเนี่ยน่าจะเตรียมเงินไปจ่ายค่าเทอมหรือเปล่าหรือว่าไปใช้เลี้ยงลูกหรือเปล่าและหัวจิตหัวใจของตัวเองเนี่ยเขาก็มีลูกสองคนเหมือนกันเป็นลูกแฝดดังนั้นก็เลยคิดเหลือเกินว่าเอ๊ะเนี่ยขนาดเราตอนหาเงินเพื่อส่งค่าเทอมให้ลูกยังหนักหนาสาหัสเหมือนกัน
อืม อา ค่ะ ค่ะ ลำบาก
เออแล้วถ้าเจ้าของเงินทำเงินหายไปแล้วต้องไปจ่ายค่าเทอมจริงเนี่ยคงทุกข์ใจแน่ๆใจเขาใจเราทีนี้ก็เลยติดต่อสวพเก้าหนึ่งนำไปคืนให้และสวพเก้าหนึ่งเขาก็ติดต่อหานางสาววิไลลักษณ์เพื่อที่จะคืนเงินให้กับเจ้าของตัวจริง
ค่ะ
เสร็จแล้วเจอกันนะฮะก็เจ้าของเงินตัวจริงก็มอบเงินให้กับพี่วินใจหล่อคนนี้ สามพัน บาทเพื่อเป็นการตอบแทนแต่สิ่งที่ตอบแทนก็คือก็คือเรื่องของใจ
ใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องของใจนะครับแล้วก็
ก็ดีใจไป
ทางพนักงานโรงแรมเขาก็รวบรวมนะโรงแรมทับทิมทรเพลินจิตได้รวบรวมเงินซื้อของขวัญมาให้ด้วยนะฮะโอ้คนดีในสังคมยังมีอีกเยอะ
ค่ะ คนดีต้องได้รับสิ่งตอบแทนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของน้ำใจนะคะ
ใช่ครับ นะครับชื่นชมนะฮะชื่นชมจริงๆนะครับคนดีที่ทำแบบนี้นะฮะ